Roithai Idea.
สวัสดีครับ Roithai Idea กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาในภารกิจสำรับพื้นบ้านนะครับ ขอนำเสนอเมนูแกงแดงสับปะรดขาหมูทอดนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าจะง่ายขนาดไหน ก่อนอื่นนะครับเรานำขาหมูที่เตรียมเอาไว้เนี่ยไปทอดในสไตล์เยอรมันนะครับ ให้ข้างนอกกรอบหอมอร่อยนะครับ แล้วมาพักเอาไว้นะฮะรอทำน้ำแกงนะครับผมขั้นตอนสำคัญก็คือใช้รอยไทยแกงเผ็ดแดงเนี่ยนะครับผมกล่องเล็กนะฮะใช้หมดกล่องเลยนะครับ รอให้เดือดนะครับน้ำแกงในหม้อของเราก็เริ่มจะเดือดแล้วนะครับ เราเทสับปะรดที่เตรียมเอาไว้เนี่ยนะฮะลงไปนะครับไม่ต้องนานดูให้เขา ช้ำๆนิดนึงนะฮะสังเกตนะฮะว่าสับปะรดของเราเนี่ยเริ่มจะช้ำๆนะครับ ก็เรียบร้อยครับ คราวนี้เราก็สู่ขั้นตอนของการจัดจานเพื่อเสิร์ฟแล้วครับ ขั้นตอนการจัดจานนะครับไม่ยากเลยนะฮะนำภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยนะครับ แล้วก็เทน้ำแกงนะครับ ใส่ลงไป ขาหมูเยอรมันที่เราเตรียมเอาไว้นะฮะวางลงไป ตรงกลาง น้ำกะทินะฮะโรยลงไปแล้วก็ ใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับ และพริกแดง เพียงเท่านี้นะครับก็ได้แกงสับปะรดในรูปโฉมใหม่ใส่ไอเดียเข้าไปครับ แกงสับปะรดนะครับสำหรับไทยๆในสไตล์พื้นบ้านนำมาใส่ไอเดียเข้าไปนะครับก็กลายเป็นอาหารจานหรูได้ไม่ยากคราวหน้าเรามีเมนูอะไรมานำเสนอกันอีกต้องติดตามนะครับส่วนวันนี้แหมน่าเสียดายหมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
Ampolfood.